สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ มหาบัณฑิตใหม่ และดุษฎีบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีทุกท่านครับ ในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผมในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เป็นตัวแทนของบุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่าและนักเรียนทุกคน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน เนื่องในโอกาสสำคัญวันนี้ นะครับ ในโอกาสนี้คงเป็นโอกาสที่หลายๆคน ได้ก้าวไปสู่ชีวิตการทำงานเป็นครั้งแรก และขณะเดียวกันอีกหลายๆคนก็ได้กลับจากการศึกษากลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง จึงขอให้ทุกคนนะครับนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียน ไปใช้ประกอบอาชีพ ไปใช้ในการสร้างตนเอง ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ผมและบุคลากรนักศึกษา นักเรียนและศิษย์เก่าทุกคน ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จะเป็นกำลังใจและส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่าน ไปตลอด หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับ โอกาสต่อไปเราคงจะได้พบกัน แล้วก็ได้มีโอกาสแสดงความยินดีในโอกาสอื่นๆต่อไปด้วย ขอบคุณครับ